รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กบจูเนียร์ปี แปด Teen Age Create ไทย สนับสนุนความคิดนอกกรอบโดย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการกบจูเนียร์ปี แปด Teen Age Create ไทยนะครับ โครงการประกวดสารคดีสั้นของน้องๆ ในระดับมัธยมศึกษาและอาชีวศึกษาตอนต้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ มีผลงานส่งเข้ามามากมายจากทั่วทั้งประเทศเลยนะครับ วันนี้หนึ่งในผลงานที่เลือกมาให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ เป็นเรื่องราวที่ส่งมาจากน้องๆ โรงเรียนยอแซฟอุปถัมภ์จังหวัดนครปฐมนะครับ เป็นความลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะครับ เรื่องราวของพลังงานที่อยู่ในฟาร์มหมูนั่นเองครับ ผลงานของน้องๆชื่อว่า The Unseen นะครับ โอ้โห จะน่าติดตามมีเรื่องราวซับซ้อนขนาดไหน ขอเชิญคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ร่วมติดตามน้องๆ ไปค้นหาพลังงานในเรื่องราว The Unseen วันนี้ครับ
เขาว่ากันว่า ในฟาร์มแห่งนี้ มีพลังงานบางอย่างอยู่ แล้ววันนี้ เราจะต้องรู้ให้ได้ว่า มันคืออะไรกันแน่
มีผู้คนมากมายพยายามหาคำตอบ เราจึงต้องออกตามหาผู้ที่สามารถนำพลังงานเหล่านั้นมาเพิ่มแสงสว่างให้แก่โลกของเรา
นี่เรามากันกี่คนวะหนึ่ง สอง
สาม
สี่
เฮ้ย
มานี่เลย
เออ มากันอีกแล้ว มากันทำไมเนี่ยไม่เบื่อกันหรือไง หากันอยู่นั่นแหละพลังงงพลังงานไป เดี๋ยวพ่อจะพาไปดู เริ่มเลยนะขั้นตอนแรก ฉีดน้ำล้างคอก เพื่อที่จะให้มูลอุจจาระสุกร ไหลลงไปทางด้านหลังคอก จากที่น้ำขี้หมูมูลสุกรไหลลงมาจากจากล้างที่เราล้างเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะไหลไปลง บ่อบ่อหมักบ่อรวมหลังจากนั้นปั๊มก็จะดูดน้ำมูลสุกรทั้งหลายแหล่เนี่ยลงมาในบ่อหมักนี่อีกทีหนึ่ง ก็ใช้เวลาหลายวันเหมือนกัน จากนั้นก็จะเกิดแก๊สมีเทน ก็จะนำแก๊สมีเทนเนี่ย ไปผลิตกระแสไฟฟ้า
อ๋อ ที่แท้ที่เราตามหากันมาทั้งหมดมันก็คือพลังงานผลิตกระแสไฟฟ้านี่เอง
อืมเนี่ยเจ้ามูลสุกรนี่แหละที่ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าในฟาร์มของพ่อใช้ได้ทุกชนิดเลย
โอเคอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพัดลม
เครื่องผสมอาหาร
หรือน้ำจากปั๊มน้ำ ก็ติด
ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าไฟ ปกติทางฟาร์มจะใช้โดยที่ยังไม่มีเครื่องปั่นไฟเนี่ยตกค่าไฟเดือนละประมาณ หนึ่งแสน บาท แต่หลังจากมีเครื่องปั่นไฟแล้วเนี่ยก็จะตกเหลือแค่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น บาท รวมค่าใช้จ่ายทั้งปีก็ จะลดได้ประมาณ หนึ่งล้านกับ แปดหมื่น บาท ส่วนมูลสุกร เอ่อ เราก็ขายได้ประมาณเดือนละ สามพัน บาท รวมทั้งปีก็ได้ประมาณ สามหมื่นหกพัน บาท
โอ้โห นี่นะครับ เปิดตัวสารคดีมาแบบ โอ้โห น่าตื่นเต้นนะครับ น่าติดตามชวนขนลุกเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ กับงานของน้องๆนะครับ ดูแล้วก็รู้เลยนะครับว่าในสิ่งปฏิกูลสิ่งเหลือใช้สิ่งที่อาจจะมองว่าเป็นสิ่งเหม็นเน่านะครับ จริงๆแล้วก็มีพลังงานซ่อนอยู่ สามารถนำมาผลิตเป็นไฟฟ้าสร้างประโยชน์ให้กับเราได้นะครับ ใครที่อยากจะติดตามผลงานของน้องๆ ซ้ำอีกนะครับ หรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้าไปได้ในเว็บไซต์ทีวีบูรพานะครับ หรือว่า Facebook กบจูเนียร์ Facebook กบนอกกะลาก็ได้นะครับ ยังมีผลงานน่าติดตามแบบนี้ให้ดูอีกทุกวันเลยนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง เก้า MCOT HD เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับ วันนี้กบจูเนียร์ปี แปด หมดเวลาแล้วครับ ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ